โครงการหมู่บ้านเล็กในป่าใหญ่ที่มาของหมูจินหัว เป็ดอี้เหลียง และห่านหัวสิงโตในประเทศไทย และที่มาของประโยคที่ว่าถึงแม้โครงการส่งเสริมศิลปาชีพจะขาดทุน แต่แผ่นดินจะมีกำไร ข้าพเจ้าอยากจะเล่าถึงเมื่อที่ข้าพเจ้าไปภาคเหนือคราวที่แล้ว ก็ไปจัดตั้งโครงการหมู่บ้านเล็กในป่าใหญ่ เพราะได้ไปเห็นว่าชาวไทยภูเขาตามพื้นที่ชายแดนต่างๆ โดยมากมักจะไม่มีที่ทำกิน หรือว่าไม่มีบ้านพักก็เตร็ดเตร่ไปเรื่อยๆ ข้าพเจ้าก็เลยขออนุญาตจากกรมป่าไม้ พื้นที่ที่แต่ละแห่งเรียกว่ากลายเป็นไม่ใช่ป่าแล้ว ถูกตัดไปหมดแล้ว ขอมาบ้าง มาจัดตั้งหมู่บ้าน โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ เช่น ได้ตั้งขึ้นที่ดอยผ้าห่มปก อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ แล้วรับชาวเขาเผ่าต่างๆ ที่จะมาอยู่ในบ้านนั้น แล้วเราก็จะสอนทุกอย่าง วิธีดำเนินชีวิตของเขา ให้เขาเป็นสมาชิกศิลปาชีพ แล้วในที่สุดก็ให้เขาเป็นผู้ดูแลป่าไม้ด้วย